สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนลงพื้นที่มาชมอีกหนึ่งโครงการพัฒนาทางเดินลอยฟ้า Skywalk ที่ตอนนี้ได้เริ่มเข้าพื้นที่ก่อสร้างแล้ว นั่นก็คือโครงการปรับปรุงทางเชื่อมสถานีรถไฟฟ้า BTS ชิดลม ที่เป็นการก่อสร้างส่วนต่อขยาย Skywalk จากปลายทางเดิม ไปสู่ทางเข้าใหม่ของเซ็นทรัลชิดลม ที่ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างก่อสร้างด้วยนั่นเองนะครับ แนวเส้นทางโครงการก็มีจุดเริ่มต้นจากปลายสกายวอล์กด้านทิศตะวันออกของสถานีชิดลม ที่เป็นทางเข้าเดิมของเซ็นทรัลมุ่งหน้าไปตามเกาะกลางถนนเพลินจิตเป็นระยะทางประมาณ 60 เมตร แล้วไปสิ้นสุดที่ทางเข้าใหม่ช่วงกลางอาคารเซ็นทรัลชิดลม ที่จะสร้างเป็นโถงทางเชื่อมขนาดใหญ่ตรงเข้าสู่โซนลักชัวรี่ชั้นหนึ่งของศูนย์การค้าเลยครับ การพัฒนาสกายวอล์กใหม่นี้ก็มีทางเซ็นทรัลเป็นเจ้าของโครงการเองเลย โดยที่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงศูนย์การค้าเซ็นทรัลชิดลมครั้งใหญ่ จากห้างเก่าแก่คลาสสิกให้กลายเป็นแลนด์มาร์คหรูหราระดับลักชัวรี่ใจกลางเมือง ซึ่งงานนี้ทางเซ็นทรัลก็ลงทุนงบรีโนเวทไปร่วมกว่า 4,000 ล้านบาทเลยนะครับ ตัว Skywalk ใหม่นี้ก็ดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัท PKET ที่มีผลงานการก่อสร้างทางเดิน Skywalk มาแล้วมากมาย อย่างเช่นทางเดิน R-Walk ที่ราชประสงค์ ทางเชื่อมเซ็นทรัลลาดพร้าว หรือ Skywalk ปากน้ำสมุทรปราการ ภายใต้การควบคุมงานโดยบริษัท Project Planning Services PLC หรือ PPS ครับณตอนนี้ตัวโครงการเขาก็ได้เริ่มเข้าพื้นที่ก่อสร้างมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมแล้ว โดยมีกำหนดแล้วเสร็จภายในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 รวมระยะเวลาก่อสร้างตามสัญญา 212 วันนะครับ ก็แอบน่าเสียดายนิดนึงที่โครงการนี้ยังไม่ได้เชื่อมยาวๆไปถึงสถานีเพลินจิต แต่เชื่อว่ายังไงเดี๋ยวก็คงจะมีการเชื่อมต่อถึงกันอย่างแน่นอน แค่รอเวลารอจังหวะที่เหมาะสมในการลงทุนเท่านั้นครับชมจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ